สวัสดีครับ วันนี้นายหัวจะมาเล่าเรื่องตู้หลอน ก็ไอ้เรื่องนี้ก็ขอย้อนกลับไปประมาณสัก4 ปีเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อนของผมเองนะก็เพื่อนมันเข้ากรุงเทพมา ก็เลยมาเที่ยวกันก็เลยถามไทยมันก็เลยเล่าให้ฟังมันก็บอกว่าตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็ไปอยู่ในที่แห่งหนึ่งเนาะแถวๆรอบๆกรุงเทพนี้แหละเข้ามาทำงานเขาก็เลยไปเช่าห้องอยู่คือแบบเช่าเป็นรายเดือนนะก็เขาได้ติดต่อเข้าไปอยู่ในห้องนะก็จะมีในห้องเนี่ยก็จะมีเตียงหนึ่งแล้วก็มีชั้นวางของแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แค่นั้นนะคือห้องก็ไม่ใหญ่นะห้องเล็กๆเพื่อนว่างั้น ทีนี้เนี่ยเขาอยู่คนเดียวเขานอนคนเดียวเนาะเพราะว่าเขาเข้ามาคนเดียวยังตัวคนเดียวอยู่ยังไม่มีครอบครัวเขาก็เลยมานอนเขาบอกว่า ไอ้ ช่วงนอนคืนแรกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะด้วยความเหนื่อยด้วย ก็จัดห้องเขาก็ไม่ได้มีครัวมีอะไรมาเยอะแยะนะก็มีของเล็กๆน้อยๆมาเท่านั้นเองเขาก็เลยบอกว่าคืนแรกเนี่ยเพลียจัดห้องจัดอะไรก็หลับไปเลยแต่ไม้คืนที่สองกำลังนอนอยู่เนาะบอกไอ้ตู้เสื้อผ้า มันวางอยู่ที่ปลายเท้าเนาะเขานอนอยู่เขาบอกเฮ้ยทำไมเสียงมันดังมันเปิดเองเนาะมันดังเอ๊ะเขาบอกเอ๊ะ ลมมันก็ไม่มีนะ เขาใช้พัดลมเขาไม่ได้เปิดแอร์ห้องมีห้องแอร์แต่เขาใช้พัดลม เขาก็ลุกขึ้นมาปิด ก็เหมือนจะไม่มีอะไรพอกลับไปนอนก็อีกแล้วเปิดแล้วแอร์มา เขาบอกเอ๊ะมันตู้มันเป็นอะไรเนาะหรือว่าไอ้บานปิดเปิดมันอะฝาตู้มันหนักหรือเปล่ามันถ้าหนักแล้วเนี่ยตู้มันก็จะเปิดเองเนาะก็ไม่เป็นไรเขาก็หลับตาข่มหลับตาหลับไป ก็ปล่อยมันเปิดอย่างนั้นพอมาคืนที่สอง พอมาคืนที่สองเนี่ยเพื่อนบอกกำลังนอนอยู่เนาะเอาอีกแล้วเปิดอีกแล้ว อีกแล้ว แต่ทีนี้มันก็ค่อยๆพยายามทำแบบทำเป็นหลับแกล้งหลับดูแกล้งหลับตาเลยค่อยๆแบบหลีตาดูเนาะมันบอกว่าเอ้ามันไม่ได้เปิดเองมันมีมือเล็กๆอยู่ในตู้เนาะเหมือนค่อยๆเปิดออกมาแล้วก็มีหน้าเด็กๆอ่ะขาวๆซีดๆอ่ะแอบมองอยู่ในตู้มันก็ขวัญเสียเลยเนาะเฮ้ยอะไรอ่ะ หรือตาฝาดมันก็รีบเปิดไฟหัวเตียงเลยแปะ ฝาตู้ก็เปิดอยู่แต่ไม่มีอะไรมันก็มาเปิดตู้ดูเลยมีอะไรนะมันก็ไม่ได้เป็นคนที่กลัวอะไรเนาะมันก็ ให้มันรู้ไปมันก็เปิดตู้ดูตู้มันก็มีแต่เสื้อผ้ามันไม่กี่ชุดเองคราวนี้มันก็ดูเลยว่ามีมันปิดได้ไหมมันปิดแน่นไหมมันก็ปิดมันกลับไปนอนอีก มันบอกคราวนี้ลองดิถ้ามันมีจริงให้มันรู้ไปอะไรเงี้ย มันก็คิดอย่างนั้นนะมันก็นอนทำเป็นหลับแล้วก็ค่อยไปเหยอตาดูเปิดอีกครับมันก็เปิดแล้ว ทำไม มันก็เห็นมือขาวๆจับมาพร้อมทั้งหน้าซีดๆแต่ค่อยๆแอบมองแล้วก็มีเสียงตามมาหัวเราะฮิฮิ คราวนี้บอกมันไม่อยู่แล้ว ทั้งที่มันก็ไม่คนกลัวผีนะบอกโอ๊ยมันอยู่ไม่ได้แล้ว มันเปิดไฟได้มันวิ่งออกนอกห้องเลยวิ่งไปที่เคาน์เตอร์ข้างล่างเลยเนาะโอ๊ยอยู่ไม่ได้ข้างล่างก็ไม่มีใครอยู่ด้วยมันบอกคืนนั้นมันหลอนเลย มันบอกมันไม่กลับแล้วห้องอ่ะมัน ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปบ้านเพื่อนอีกที่หนึ่งเลยเช้ามันถึงมาเก็บข้าวของมันบอกมันอยู่ไม่ได้มันบอกถึงจะเสียเงินมัดจำมันก็ไม่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ของเพื่อนนะครับที่มันเล่าให้ฟังแบบหลอนๆเลยนะครับมันก็ ทุกที่ก็น่าจะมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับและก็ขอให้รับฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และติดตามคลิปต่อไปของทุกวันพระนะครับ อย่าลืมไปทำบุญให้กับผีด้วยนะครับ อิทังเมยตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย สำหรับ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ